ขอทานแก่ที่ดูสกปรกตรงหน้านี้กลับมีชีวิตอยู่มาถึงแสนปีเพียงเพราะว่าในระหว่างที่เขากำลังตื่นตัวในระบบและข้ามมิตินั้นเขาโชคร้ายถึง8ชั่วอายุคุณเจอปัญหาระบบขัดข้องทำให้เขาที่ควรจะข้ามไปยังโลกสูง5กลับถูกส่งไปยังโลกแห่งการบำเพ็ญเซียนซึ่งพลังวิญญาณของปีศาจในโลกบำเพ็ญเซียนนั้นไม่สามารถเทียบกับโลกสูง5ได้เลยเพื่อป้องกันไม่ให้เขาถูกทำร้ายจนตายตั้งแต่เริ่มระบบจึงต้องขังเขาไว้ในโลกเล็กๆแห่งหนึ่งฝึกฝนวิชาดาบของโลกสูง5ซึ่งการฝึกนี้กินเวลาถึงแสนปีหนุ่มหล่อในอดีตจึงกลายเป็นขอทานแก่ไปแต่ในวันนี้เองเขาได้ฝึกฝนจนถึงระดับไร้เทียมทานและถูกปล่อยออกมาและสิ่งแรกที่เขาทำหลังจากออกจากภูเขาคือไปยังสำนักบำเพ็ญเซียนของโลกนี้เพื่อขอรับยาเม็ดฟื้นฟูให้กลับมาหล่อเหลาเหมือนเดิมคุณเป็นเทพดาที่แข็งแกร่งที่สุดในเก้าฟ้าและสิบดินแม้แต่ผู้บำเพ็ญเซียนก็สามารถถูกคุณทำร้ายได้จะไม่ตื้นเขินเกินไปหน่อยหรือ ขณะนั้นเองข้างๆขอทานแก่มีลาตัวหนึ่งที่พูดภาษามนุษย์ได้และลาตัวนี้ไม่ใช่ใครอื่นมันคือระบบที่แปลงร่างมาในชื่อเล่นว่าอาฟูเสียงดังปังขอทานแก่จู่ๆก็ออกมาต่อยเข้าไปที่ตาของอาฟูอาฟูถูกหมัด ดานี้ต่อยจนลอยไปจากนั้นก็ลุกขึ้นมาจากพื้นพร้อมกับบ่นว่าถ้าไม่มีฉันคุณจะมีความสำเร็จในตอนนี้ได้ยังไงถ้าไม่ใช่เพราะคุณที่เป็นระบบที่แย่พ่อของแกถึงได้กลายเป็นแบบนี้พูดจบขอทานแกก็เตะอาฟูจนลอยไปอีกครั้งของแย่ๆรอฉันก่อนเสียงอาฟูที่อยู่ไกลๆตะโกนกลับมาอย่างดุเดือดทันใดนั้นก็มีเสียงกรอบแกรบที่เอวเขากุมสะโพกด้วยความเจ็บปวดเพราะอายุมากแล้วทุกครั้งที่ลงมือมีความเสี่ยงที่จะกระดูกหักเมื่อฟื้นตัวได้เขาก็ถูกกลิ่นหอมดึงดูดเดินตรงเข้าไปในโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งแล้วตะโกนเรียกเด็กเสิร์ฟเอาของอร่อยๆมาให้หน่อยเด็กเสิร์ฟมองขอทานแก่ตรงหน้าอย่างงงงวยไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรจนกระทั่งขอทานแก่เขย่าถุงผ้าขาดขาดที่เอว เด็กเสิร์ฟถึงได้ยิ้มออกมาและพาเขาเข้าไปข้างใน อย่างไรก็ตามกลิ่นเหม็นที่มาจากตัวขอทานทำให้ลูกค้าหลายคนไม่พอใจต่างพากันบอกให้